โอเคครับ นี่เรายังอยู่ใน session ที่ สาม นะครับ ก็คือการปรับปรุง Neural Network ให้มันการฝึกดีขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงตรงส่วนของการเนี่ยนะฮะ normalize input แล้วก็การตั้งค่าเริ่มต้นให้กับ weight นะครับ ก็จะมีผลในการ train อย่างไรนะครับ แล้วก็มาดูโน้ตบุ๊กอันนี้นะฮะก่อนอื่นก็เราก็เรียกนะครับ library ที่ใช้นะฮะ ถ้ายังไม่มีตัว M L Extend นี่ก็ต้อง install นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรียกตัวนี้ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน plot loss history ที่เราเคยใช้นะครับ ก็ define เอาไว้นะฮะตรงส่วนเริ่มต้นนี่ก็คือพอพูดถึงว่าการทำ normalize input นะครับ ก็คือ input เนี่ยถ้ามันมีค่าเฉลี่ยแล้วก็ความแปรปรวนที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ มันมันจะ train ยากกว่า อันนี้อยากให้ดูวิดีโอของของแอนดรูนะครับ เขาจะวาดให้เห็นเลยว่าคือต้องพยายามทำ input ให้มันเป็นลักษณะเหมือนชามกลมนะฮะ ถ้าเป็นชามกลมแล้วมันสามารถที่จะ gradient เนี่ยมันจะวิ่งเข้าสู่ค่าต่ำสุดและได้ดีกว่าชามที่มันเป็นแบบรีๆเนี่ยนะฮะ โอเค แต่นี่มันไม่มีตัวอย่าง TensorFlow ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาพูดถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็คือการตั้งค่าเริ่มต้นให้กับพารามิเตอร์นะครับ คืออถ้าเราตั้งค่าไม่ดีเนี่ยนะการ train มันมีปัญหาได้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยค่าต้องเป็น random นะครับในการตั้งค่านะฮะ ถ้าตั้งค่าที่เป็นค่าศูนย์ทั้งหมด weight เป็นศูนย์ bias เป็นศูนย์ทั้งหมด หรือว่าเป็นค่า constant อะไรเนี่ยนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า symmetry ขึ้น คือเมื่อเวลา train แล้วนะฮะ มันจะ network มันจะมีความความสมมาตรกัน แล้วทำให้มัน train ไม่ได้นะฮะ ได้ผลออกมาไม่ดีนะ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็ใช้ตัว dataset ที่มาจากตัวเนี้ย sklearn เนี่ยนะครับ เราก็โหลดมานะฮะ แล้วก็ลองพลอตดูนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็น mesh circle นะครับ ก็มาดูกันซิหน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นสองคลาสอย่างนี้นะครับ คลาสที่เป็นสีส้มกับเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีลักษณะที่ที่เป็นวงกลมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเส้นแบ่งเขตเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นลักษณะวงกลมที่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยใช่ไหมฮะ ก็จะแบ่งสองคลาสที่ได้ดีที่สุดนะฮะ ทีนี้เรามาดูอันแรกนะครับ การตั้งค่า weight เนี่ยเราสามารถจะใช้ kernel initializer แล้วก็ bias initializer นะครับสำหรับการตั้งค่า weight และ bias นะฮะอย่างอันดับแรกเนี่ยเราลองตั้งค่าเป็นศูนย์หมด ดูซิมันเป็นยังไงนะครับ ก็ define เป็น zero แบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูผลว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้วก็ compile โดยใช้ optimizer เป็น stochastic gradient descent นี่นะฮะ learning rate ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นแยกสองคลาสก็เป็น binary cross entropy นะครับ อ่านี่ก็คุ้นเคยกันดีแล้วนะฮะ แล้วเราก็ลอง train ดูสัก สองพัน รอบนะฮะ โอเค นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ train เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็เรามาดูซิว่าผลมันเป็นยังไง อ่า เราก็จะ plot เอ ซี ซี กับ loss ดู plot accuracy กับ loss โดยใช้ฟังก์ชัน เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่ามันไม่มีลักษณะที่ คือค่า accuracy ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แล้วก็ loss ก็เป็นลักษณะเหมือน เป็นเหมือน noise นะฮะ แสดงว่าการ train เนี่ยมันมันไม่ได้ผลนะครับ มันไม่ไม่เรียนรู้นะครับ แล้วถ้าลองดูผลจากการจำแนก ตัว Data เมื่อกี้นี้นะฮะ ก็จะพบว่า นะครับ ก็ไม่มีการแบ่งแยกเขตเลยนะครับ คือเป็น คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออ่าเหมือนกับ ทายถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ก็คือไม่ไม่ได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นสรุปได้ว่าถ้าเราตั้งค่าตัว weight นะครับ เป็นลักษณะที่เป็นศูนย์หรือเป็น constant เนี่ยจะเกิด symmetry ขึ้นและจะไม่ work นะครับ ตัว bias เนี่ยตั้งได้นะครับ bias ตั้งเป็นศูนย์ได้แต่ weight นี่ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นอย่างน้อย weight ต้องเป็น random นะครับ ก็คืออ่าเราจะลองดูซิว่าถ้าเราตั้งค่า random นะครับ แต่ว่าอ่ามันจะมีปัญหาอีกว่าถ้าค่า random แล้วค่ามันเยอะไปเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะลองดูว่าตั้งค่าเป็น random ที่มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสิบเนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะ ก็ลอง run นี้ดู นะและวิธีการตั้งก็ kernel initializer เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมครับ ส่วน bias initializer เป็น zero ได้นะฮะ ก็ ลองอันนี้ดูซิ นะครับ compile ด้วยพารามิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ train สองพัน รอบเหมือนเดิม อ่าโอเคนะครับ train เสร็จ ก็มาดูซิว่าผลจากอันนี้เป็นยังไงนะฮะ run cell นี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้คือดีขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะมาถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีการลดลงบ้างนะฮะ แต่ก็ยังไม่ดีมากนะ เหตุผลก็คือถ้าเราตั้งค่ามันด้วยค่า weight เนี่ยมันสูงมากเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการมันจะทำงานในช่วง saturate ใช่ไหมของ อ่าตัว อย่างเช่น sigmoid นะครับ ตัวฟังก์ชัน sigmoid มันอยู่ในช่วงที่ที่เป็นศูนย์กันกันหนึ่ง มา มันก็จะ เกิด ปัญหาขึ้นได้นะฮะ ไม่การ train นี่ไม่ดี นะครับ เราก็มาดูซิ ว่าผลจากการจำแนกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ จำแนกได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ตรงส่วนนี้ก็ไม่สามารถจะ ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการตั้งค่า ค่าน้ำหนักเนี่ยมันถึงมีความสำคัญนะครับ ก็ถึงมีบทความ นำเสนอการตั้งค่าเนี่ยหลายๆวิธีนะครับ อย่างของ ซาเวียนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ นะก็ก็จะมี ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ เป็น ทางแบบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราใช้เราก็กำหนดไปในตัว เนี่ยนะครับ ในตัว Initializer เป็นเป็นชื่อนะครับ อย่างเช่น ผมจะลองวิธีของอันนี้นะครับ คือ เขาคงไม่ได้อ่านว่า he นะผมไม่รู้ภาษาอะไรนะครับ นะบางทีผมก็เผลออ่าน he นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเป็นชื่อของคนนะครับ ชื่อของคนที่นำเสนอนี้นะครับ เราลองใช้ของเขาดูซินะฮะเป็นวิธี normal เนี่ยนะฮะ อ่ามันก็จะเป็น option ให้เลือกอยู่ใน TensorFlow นี้นะครับ แบบนี้แล้วเราก็ นะครับตั้งค่า weight ตาม อันนี้นะฮะ ก็ลองดู นะครับ train ด้วยจำนวนรอบเท่าเดิม โอเคเราลองมาดูผลกันสินะครับ จากการหลังจากที่ train เสร็จนะครับ ก็ลอง plot loss history นะฮะดีกว่าเมื่อกี้ไหมครับ ก็จะถึงอ่า accuracy ก็จะได้ถึง เก้าสิบ กว่านะครับนะ loss ก็ลดลงนะ แล้วก็ดูผลจากการจำแนกซิ นะครับ ซึ่งจะเห็นจาก accuracy นี่มันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ ดีกว่าแบบที่เราตั้งโดย เป็น random เฉยๆ เห็นไหมครับ เราก็ได้ค่าการจำแนกระหว่างสองประเทศสอง ประเภทเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ ซึ่งซึ่ง แตกต่างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สรุปก็คืออการตั้งค่า weight ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะทำให้การฝึกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นและได้ผลลัพธ์ที่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของโน้ตบุ๊กอันนี้นะฮะ
ในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะพูดถึงตรง วิธีการ batch normalization นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า batch norm นะครับ ก็คือเป็นวิธีการที่ที่ช่วย ในการฝึกอันนี้นะฮะ โอเค ก็โน้ตบุ๊กนี้ชื่อ batch normalization นะฮะ นะก็จะอยู่ใน เอส สาม เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ก็ เราก็ลอง run นะครับเรียกตัว library เข้ามานะครับใช้ port เอส ซี ร้อยเหมือนเดิม โอเค นี่เป็นเนื้อหาของตรงส่วนของ batch norm นะครับ โดยหลักการคร่าวๆก็คือมันเกี่ยว คล้ายๆสัมพันธ์กับไอ้ตรงส่วนที่เราพูดถึงใน ตอนต้นนะครับ ว่าการทำ input ให้เป็นบรรทัดฐานใช่ไหมฮะ อ่า มันจะคล้ายๆกันคือ อ่าแต่ตัว batch norm เนี่ยมันจะทำในส่วนไม่ใช่เฉพาะส่วนของ input นะก็เป็นส่วนของชั้นชั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นชั้นของ batch norm นะฮะ เรา หลักการก็คือ ตอนแรกเนี่ย สมมุติว่าเรามี นะ output ส่วน เชิงเส้นนี้ใช่ไหมแล้วเราต้องการที่จะ normalize มันแล้วก็หา mean นะครับ แล้วก็ตัว variance ใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็สามารถที่จะ normalize ให้เป็นนี่เป็น mean zero แล้วก็ variance นะฮะ อันนี้ ก็เป็นเหมือนกับที่เราทำกับ input นะครับ ทีนี้ตรงส่วนของ batch norm เนี่ยหลังจากได้นี้แล้วนะครับ เราก็มีตัวแปรเพิ่มใหม่สองตัวเพื่อที่ทำให้มันเป็น อ่า นะครับ มีค่าไอตัวแกมมากับเบต้าเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าเราสามารถจะแปลงอันนี้นะครับให้กลายเป็น ตัว อย่างอื่นก็เป็น Z curl นี้นะฮะ โดยที่แกมมากับเบต้าเนี่ยนะมันเป็นตัวที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นในชั้นนี้เนี่ยแกมมากับเบต้าก็คือส่วนที่คุณสามารถที่จะ train ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมไอ้ตรงเนื้อหาเนี่ยมันผิดนิดนึงนะครับนี่เป็นแกมมานะถ้า ถ้าคุณจะแก้เองนะครับ ก็เราแก้เทคอันนี้นะครับเปลี่ยนอัลฟานี่เป็นแกมมา นะฮะเพราะว่าใน ในสูตรเนี่ยผมจะใช้แกมมาอยู่นะฮะ แกมมา นะครับ โอเค นะครับขออภัยในความผิดพลาด นะครับ เพราะนั้นสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะเรียนรู้ได้ในในชั้นนี้นะฮะ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เราก็เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ คือตัวนี้เราจะลองอ่า ลองใช้ไอ้ตัว Neural Network เนี่ยในการที่จะ ทำนายภาพพยากรณ์ภาพที่เก็บมาจากเรียกว่า Street View นะครับ คืออันนี้ไม่ยากกว่าไอ้ตัวเลขที่เป็น MNIST นะครับ MNIST เดิมเนี่ยเป็นตัวเลขตัวเขียนที่มันจะเห็นชัดใช่ไหมครับ มันจะเห็นชัดว่าอันนี้คือเลขอะไร แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าไปถ่ายไอ้ตัว เลขที่บ้านนะครับ จากถนนมานะครับ เป็นภาพถ่ายเลย แล้วก็พยายามที่จะ คาดเดาตัวเลขจากนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพที่ ที่ ลองถ่ายมานะฮะตัวข้อมูลมันอยู่ในตัวลิงก์นี้นะครับ ก็เข้าไปดูหน้านะฮะ แต่โอเค เราก็จะมาลองกับมันนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ Data นี้ เอาไว้หรือเปล่า นะไม่ไม่ใส่เดี๋ยวก็จะต้องจัดการนิดนึง ครับ ก็คือมันต้องการไปหาไอตัวที่อยู่ในไอโฟลเดอร์ Data แล้วก็มี matrix สองตัว train กับ test สามสองที่เป็นอ่าในรูปของของ MATLAB ไฟล์นะครับ แล้วก็ต้องเอามาใส่นะฮะซึ่งมันจะอยู่ใน เนี่ยนะครับ เอามาจากในลิงก์นี้ได้นะครับ นี่ผมเอาไปใส่แล้วเมื่อกี้นี้นะ ก็ จะหาเจอราคานี้ นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน load mat เพื่อที่จะโหลดไอ้ตัว ที่อยู่รูปของของ MATLAB เนี่ยนะครับ เข้ามาในตัว train and test นี้ นะครับ แล้วก็จัดรูป นะฮะเพื่อที่ให้สามารถที่จะใช้ ในการ train นี้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ normalize ด้วยค่า สองร้อยห้าสิบห้า เพื่อที่ให้มันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ โอเค และนี้เราก็จะลองพลอตดูว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็น อันนี้ทำให้เป็นภาพ gray ด้วยนะครับอันนี้ก็เห็นว่าเป็นตัวเลขที่มันจะอ่าบางทีมันจะมันจะไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไอตัว MNIST ครับที่ที่เราเคยทดลองดูใช่ไหมฮะแต่นี้ก็มี label ให้ดูได้ว่านี่คือเลขอะไรนะฮะ โอเค อ่า แล้วมันจะมีนิดนึงนะครับ คือบางอันเป็น อ่า นะครับ เราจะเปลี่ยน label บางตัวนะครับ ก็คือภาพที่เลขศูนย์มี label เป็นสิบเราเปลี่ยน label เป็นศูนย์ นะครับ โอเคนี่ก็ ต้องทำการเปลี่ยนนิดนึง และเสร็จแล้วเราก็สร้างโมเดลนะครับ นี้แล้วก็ import พวกที่ตัวที่เราใช้มาก็จะมี dense flatten อะไรที่เราเคยเราเคย อ่านะฮะอันนี้คุ้นเคยแล้ว จะมีตัวที่เราจะใช้ในอันนี้ก็คือ batch normalization นะฮะ ก็เพื่อที่ทำชั้น batch norm นี่นะครับ แล้วก็ callback เราจะเรียก early stopping นะครับ แล้วก็มี learning rate scheduler เพื่อที่จะสามารถจะปรับ learning rate ได้นะครับ โอเค optimizer เป็น Adam นะครับ optimizer ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ จะพูดถึงในครั้งต่อๆไป อ่า แล้วคราวนี้พอเราสร้างตัวโมเดลเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีชั้นตามนี้นะครับ นะให้เห็นว่ามีชั้น batch normalization เราเรียกใช้แบบนี้นะครับ batch normalization นะ เข้ามาคั่นระหว่าง density นะครับ เอามาใช้กันได้ชั้นที่สามารถที่จะ train ได้นะฮะ ลอง summary ดูนะครับ เราก็จะเห็นตรงชั้น batch norm เนี่ยนะครับ จะมี trainable parameter ด้วยเห็นไหมฮะ โอเค
ก็ compile นะครับ และทีนี้เราปรับตัว scheduler เนี่ยนะครับแล้วเพื่อปรับ learning rate นะครับ แล้วก็มีสูตร learning rate ตามนี้นะครับ ก็คือ learning rate แล้วคูณด้วยหนึ่งหารด้วยหนึ่งบวกในจำนวนรอบ หมายความว่าถ้ารอบมันยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมตัวนี้ก็จะมีขนาดน้อยลง เพราะนั้น learning rate ก็จะลดลงนะฮะ นี่เป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะ ปรับไอตัว learning rate ได้นะครับ early stopping เราเคยพูดถึงแล้วนะครับ เพื่อที่จะลด overfit และคราวนี้เราก็ลอง train ดูนะครับ โอเค นะฮะ ก็ สามสิบ รอบนะครับ เดี๋ยวก็รอมันนิดหนึ่ง โอเค ก็เสร็จแล้วนะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ train ไปจนครบ สามสิบ เพราะว่ามันจะเราจะมีเช็ค early stopping นี่ใช่ไหมเราก็เช็คว่าถ้าเกิดมันเริ่มจะมีเหตุการณ์ overfit เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ให้มันหยุดซะนะฮะ แล้วก็เราก็ลอง plot accuracy กับ loss ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าได้ประมาณนี้นะฮะ ก็คืออันนี้ไม่เป็น ดี เอ็น เอ็น ธรรมดา ซึ่งถ้าเอา ดี เอ็น เอ็น มาจำแนกภาพเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่ามันไอ้ accuracy เนี่ยมันก็จะได้ ไม่ไม่สูง คือนี่ก็เรียกว่าสูงแล้วนะฮะ ถ้าก็คงจะไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเราจะลองใช้ ซี เอ็น เอ็น เราจะดูว่ามันจะ improve ดีกว่านี้ แต่โอเค อันนี้ก็ถือว่าทำได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ลองพอต ลองหาว่า test accuracy นะครับ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วเรามา พยากรณ์ดูซิว่า ภาพที่ที่พยากรณ์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เราลองสุ่มภาพดูนะครับ อันนี้ก็คือเลเวลเป็นสองนะครับ ภาพสองที่เลือนลางมาเนี่ยก็ถามว่าจะทำนายได้นะครับ แต่นี่ผิดใช่ไหมครับ สิบสี่ นะครับ จริงๆแล้วมันเบลอมากเลยนะฮะนี่ก็ทำนายเป็นสาม นะครับ อ่า ห้ายังถูก หนึ่งก็ยังถูกนะครับ หนึ่ง อันนี้ก็ยังถูกไหนลองสุ่มดูอีกสักครั้งหนึ่ง สาม สอง สาม อ่า อันนี้ก็พอไหวนะครับ อ่า นี่ไม่ถูกแล้วใช่ไหมเจ็ดนะก็ทายเป็นหนึ่ง จริงๆแล้วมันก็คลุมเครือมากเลยใช่ไหมเลขเลขเจ็ดอันนี้นะ ก็อันนี้ทำนายว่าหนึ่งมีความน่าจะเป็นสูงสุดนะครับ เจ็ดแค่นี้เอง อ่า หนึ่ง สอง โอเค เพราะนั้นอันนี้ลองดูได้ อันนี้ผิดใช่ไหมครับ สี่ สองทายเป็นสี่นะครับ นะครับ โอเคแล้วก็แล้วก็ลองลองอลองดูตรงนี้นะครับว่ามันมีผิดมากน้อยแค่ไหน โอเคงั้นก็ ตรงส่วนของคลิปนี้ก็จะจบที่ตรง batch normalization อันนี้นะฮะ ในครั้งต่อไปเราจะพูดถึงตรงส่วนของไอตัวหาค่าเหมาะที่สุดแล้วมันมีวิธีการที่จะปรับปรุงนะครับการการเรียนรู้ได้ยังไงบ้างโดยใช้อัลกอริทึมที่ตั้งแต่พื้นฐานนะครับไปจนถึงวิธีการที่ที่ช่วยปรับปรุงนะครับเพื่อให้ gradient มันเข้าสู่ค่า minimum เนี่ยได้ได้ดีขึ้นครับ ก็พบกันครั้งหน้าครับ